สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเครื่องเล่นเกมนะครับ ตัว Onexplayer สอง Pro นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวขอจะรีวิวนานกว่าคลิปอื่นๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัว Limited Edition นะครับ Onexplayer X Evangelion นะครับ ไม่แน่ใจว่าเรียกถูกหรือเปล่านะฮะ ตัวนี้เป็นตัวการ์ตูนสมัยยุค เก้าสิบ นะครับ แต่ว่าผมไม่รู้จักตัวการ์ตูนนี้เลย <laughs> เพิ่งมารู้จักตอนเครื่องนี้ออกนะฮะ เครื่องตัวนี้มีความพิเศษก็คือมันจะเป็นสี Limited Edition สีม่วงนะครับ ตัวนี้จะเป็นการเปิดกล่องให้ดูนะครับ แบบละเอียดเลย ไม่เหมือนตัวอื่นที่รีวิวครับ เพราะตัวนี้มีความพิเศษก็เลยอยากจะมารีวิวให้ ตัวนี้เป็น Top Secret น่าจะเป็นคู่มือนะครับ น่าจะเป็นคู่มือ อ่า เป็นคู่มือจริงนะครับ เป็นคู่มือต่างๆนะครับ เขาทำมาบอกว่า อ่า ปุ่มไหนใช้ทำอะไรนะครับ แต่ก็เป็นภาษาจีนก็อาจจะต้องคำๆนิดนึงนะครับ ถ้าคนที่ไม่เคยใช้ Onexplayer มาก่อนนะฮะ ตัวนี้ก็จะมีการสลักนะครับ ตัวนี้ อ่า โอเค Top Secret นะครับ ตัวนี้แล้วก็เป็นของอุปกรณ์นะครับ ก็จะเป็นสายชาร์จแล้วก็หัวชาร์จครับ อันนี้เขาจะทำมา โอ้ทำมาแบบขนาดสายชาร์จก็ยังเป็นสี limited เลยครับ แล้วก็ส่วนในเรื่องของหัวชาร์จก็จะมีการสลัก เหมือนสลักเป็นเป็นลายของตัวการ์ตูนนะฮะ คือดูมีความพรีเมียมมากเลยฮะ ตัวนี้โอเคครับหรูหรามากครับหรูหราแม้กระทั่งที่ชาร์จ โอเค ต่อไปก็จะเป็นของตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องก็จะเป็นสีม่วง เดี๋ยวให้ดูทีละอย่างครับ อันนี้จะเป็นตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องก็จะนี่ครับ ตัวเครื่องสีสีม่วงอ่าแล้วก็ลายเขาทำมาสวยนะครับ สวยงาม มีสลักลายตัวตัวเอกของเรื่องครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องดูเลยนะครับ ตัวนี้เขาจะมีตัว ของ อ่า เป็น จอยมาด้วยนะครับ จอยข้างๆนะครับ จอยก็จะเป็นสีม่วงด้วยนะครับ อ่า นี่ครับ ส่วนของตัวจอย จอยก็จะเป็น แบบนี้ อันนี้นะครับจอย จอยก็ยังมีสลัก ตัวเอกของเรื่องเหมือนเดิมนะฮะสีม่วง ดูมีความหรูหราพรีเมียมมากครับ นี่ครับ อันนี้เหมือนเป็นโลโก้ของ เอ่อ ของโลโก้ของการ์ตูนครับโลโก้ของการ์ตูนเรื่องนี้ แล้วก็มาประกอบกันเลยประกอบเหมือน ตัวหุ่นยนต์ในเรื่องเลย อ่าชึบอ่า ก็จะมีไฟข้างๆแบบนี้นะฮะ มีไฟสีม่วงด้วย ตัวนี้เป็นรุ่น Onexplayer สอง Pro นะครับ เป็น Limited Edition Evangelion นะครับ สเปคนะครับ เป็น เอ เอ็ม ดี เจ็ดแปดสี่ศูนย์ ยู นะครับ แรม สามสิบสอง กิกนะครับ เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์นะครับ ตัวนี้ค่าจอค่าสีของจอนะครับ เอส อาร์ จี บี ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย กว่านะครับ ตัวนี้ค่าสีคือ คมชัดมาก เดี๋ยวเราจะมาลอง test test เกม ลองเล่นเกมดูก่อนแล้วกันครับ ลอง เอ่อดูในเรื่องของ frame rate ด้วยครับ ตั้งค่ากราฟิกจะอยู่ที่ low นะครับ แล้วก็ความละเอียดก็จะประมาณอยู่ที่ เดี๋ยวผมลองตั้งที่ Full เอช ดี แล้วกันนะครับ อันนี้ frame rate Full เอช ดี นะครับ frame rate ก็ตอนนี้จะอยู่ที่ สี่สิบ กว่านะครับ สี่สิบ กว่า frame rate ก็ถือว่าลื่นนะครับ เพราะว่าเครื่องเล่นเกมพกพาเล่นเกม เล่นเกมหนักๆได้แบบนี้ แล้วก็ frame rate สี่สิบ สี่สิบ ขึ้นเนี่ยครับ สี่ห้า สี่หก ก็ก็ถือว่าลื่นนะครับ เดี๋ยวต้องลองเข้าในเรื่องนะครับว่า frame rate จะประมาณเท่าไหร่เอาขวานไปไหนแล้วครับ ขวานหายครับ ถือ อันนี้จะเป็นถือลมนะฮะโอเค frame rate ตอนนี้จะอยู่ที่ สี่สิบห้า นะครับ สี่สิบห้า frame rate จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า frame rate นะครับขวานหายไปไหนครับ มีใครขโมยขวานหรือเปล่า นี้เกมน่าจะมี bug นะครับ เราต้องอัปเดต driver การ์ดจอครับ อันนี้ยังไม่ได้อัปเดต driver การ์ดจอนะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องเดิมๆยังไม่ได้อัปเดต driver เลยครับตัว ปุ่มก็สวยงามมากครับ
Found some.
Get in the boat, boy.
จับก็จับถนัดมือนะครับ แล้วก็การสั่นก็ปรับได้ครับ เวลามี action อะไรต่างๆ ก็จะมีการสั่นบ้างครับ นี่ frame rate อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กว่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองอปรับให้กราฟิกมันต่ำกว่านี้ จะดูว่า frame rate ถ้าจะดันถึง หกสิบ frame rate นะครับ ลองไปที่หนึ่งสี่สี่ศูนย์คูณแปดหนึ่งศูนย์นะครับ ก็จะขึ้นไปถึง ห้าสิบ โอ้ ห้าสิบห้า frame rate เลย ก็อันนี้ก็คืออยู่ระหว่าง หนึ่งสี่ศูนย์คูณคูณแปดหนึ่งศูนย์ ก็อยู่ระหว่าง เอช ดี ถึง Full เอช ดี นะครับ frame rate ก็คือ ห้าสิบ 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 ถึง หกสิบ ห้าสิบห้า ถึง หกสิบ ก็คือเล่นสบายเลย ลื่นเลยครับ frame rate นี้ อันนี้ อ่า เดี๋ยว ลองปรับเพิ่มกราฟิก กราฟิกอีกนิดนึง เป็น หนึ่งหกสามสองคูณเก้าหนึ่งแปด นะครับ ก็จะ frame rate ก็จะอยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบ ประมาณ ห้าสิบ นะครับ ก็ถือว่าลื่นนะครับ เดี๋ยวผมลองปรับที่ Full เอช ดี Full เอช ดี นะครับ Full เอช ดี ที่กราฟิกที่ low นะครับ ก็จะอยู่ที่ เอ่อ frame rate ก็จะตกอยู่ที่ สี่สิบ กว่าเลย สี่สิบห้า ประมาณนี้ ก็แนะนำถ้าจะเล่นเกมหนักๆอย่างนี้ก็แนะนำให้ปรับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหกสามสองคูณเก้าหนึ่งแปด ครับ เกม God of War นะครับ ก็จะได้ กราฟิกที่ลื่นนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้สำหรับเกมนี้ครับ การ test เกมเบื้องต้นสเปคนี้คือเล่นได้ทุกเกมนะครับ
That is enough.
บางเกมก็จะปรับได้ที่ Full เอช ดี บางเกมก็จะปรับได้ที่ สอง เค นะครับ ขึ้นอยู่กับเกมนะครับว่าว่าเกมนั้นกราฟิกเป็นเกมหนักหรือเปล่า ครับ ต่อไปเดี๋ยวจะมา test เรื่องอการดูหนังฟังเพลงนะครับ ถ้าใครไม่ชอบรูปทรงเหมือนเป็นเครื่องเล่นเกมอย่างนี้ตอนออกไปข้างนอกครับ มันมันดูทรงแบบเอ่อเป็นเป็นเหมือนเด็กติดเกมหรือคนติดเกม ผู้ใหญ่ติดเกมอย่างเงี้ยฮะ ตัวนี้มันประกอบร่างเป็นโน้ตบุ๊กได้ด้วยนะฮะ โน้ตบุ๊กก็จะมีให้ในในแพ็กเกจของเขานะครับ ตัวนี้เป็นคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดให้มาก็คือดีมากเลยฮะ นี่ครับ ก็คือพกไปทำงานก็คือดีมากเลย คือไม่น่าเกลียดครับ เราต่อนี้เป็นก็คือเป็นโน้ตบุ๊กเลยครับ เป็นโน้ตบุ๊กเลย ก็ถ้าใครใช้อันนี้ไปทำงานก็ได้ครับ สบายๆ กลายเป็นพกโน้ตบุ๊กออกไปทำงานเลยฮะ ถอดจอยออกก็คือกลายเป็นโน้ตบุ๊กเลยฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยว แสงข้างหลังมันสะท้อน เดี๋ยวผมขออนุญาตเอียงให้มันให้เห็นตรงนี้นะครับ จะได้ เห็นให้มันชัดเจนฮะ อ่าโอเคเข้าแล้วครับ เมื่อกี้ไม่เข้า ต้องให้มันมีเสียงครับ เสียงเหมือนเหมือนเหมือนว่า คีย์บอร์ดได้เชื่อมกันแล้ว ทีนี้เดี๋ยวผมจะลอง เอาเป็น test เท่ test เรื่องเสียงแล้วกันนะครับ นี้ touch screen ได้ด้วยนะครับ touch screen ได้ โอเคครับ เชื่อมต่อเน็ตแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวเอาตัวอย่างหนัง เอาตรงนี้แล้วกันครับ เห็นใกล้ๆเลย
เจอเรื่องร้อนก็ยังเก็บได้ด้วย Nivea Men Cool Kick เย็นทันทีที่ใช้พร้อม
คือเสียง
ไทกันตะ
ผมขออนุญาตปรับเป็น ความละเอียดจอเป็น สอง เค ก่อนนะครับ จะเปิด หนังให้ดูด้วยครับ แล้วก็ จะได้ เห็นให้ความละเอียดชัดเจนเลยครับ นี้ปรับเป็น สอง เค แล้วนะครับ ความละเอียด เอ่อ อ่า นี่ก็ได้ครับ เอาสุด เลย
The grand calculus of the multiverse. Their sacrifice.
เดี๋ยวกอไปให้ถึงตอนสว่างสว่าง อ่า โอเคฮะ
Give me the box.
คือทั้งเสียงแล้วก็ เสียงแล้วก็ภาพคือคมชัดมากครับ
You're not dead, you've just been separated from your physical form.
ขออนุญาตใช้งานเป็นโหมดแท็บเล็ตนะครับ
How are you doing that?
I have no idea.
โอเคครับ
Be able to do that.
She feels amazing.
That might be one of the coolest things that's ever happened to me. But don't ever do that again. Hey, get off of me! Ugh.
Tis the season.
What is this place?
It's a mirror dimension where I'm in control.
Strange stuff. Can we please just talk about this?
Parker, don't you realize that in the multiverse there are an infinite number of people who know Peter Parker is Spider-Man? And if that spell gets loose, they're all coming here.
Look, I know, I get it, but we can't just send them home to die.
It's their fate. You can't change that any more than you can change who they are.
But what if we could? What if we could change their fate? Oh, what are you doing?
เดี๋ยวขออนุญาตเอาไมค์ไปใกล้ลำโพง
I'm not giving you this. Whoa! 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 Give me that back! Wait a minute. Is that an Archimedean spiral? The mirror dimension is just geometry. You're great at geometry. You can do geometry.
ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ
Square the radius.
ภาพและเสียงเทสประมาณนี้
From a free kick in a World Cup final. Glad you
ต่อไปก็จะเป็นของในเรื่องของตัวนี้มีตัวเป็น connector นะครับ ตัวกลางให้ด้วย เอาไว้เชื่อมกับจอยเล่นได้เลย อันนี้นะครับ มันจะเป็นเหมือนอตัวตัว wireless ครับ wireless จอยครับ แล้วก็กดเปิดนะครับ ตัวนี้แบตน่าจะหมดนะฮะ อ่า แบตหมดครับ เดี๋ยวขอ กดหยุดชาร์จแบตสักครู่นะครับ ครับ อันนี้ผม ชาร์จแบตแล้วนะครับ เมื่อกี้ อ่า เสียบชาร์จนิดนึง อันนี้คือมันสวยมากเลย เพราะว่ามันมี มันเหมือนมีไฟข้างในด้วย แล้วมันเห็นแผงวงจรข้างในมันดู มันดูหรูแล้วก็สวยมาก แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ที่ผมลอง test มาสามารถใช้กับ แบรนด์อื่นได้ด้วย คือสามารถใช้ได้ทุกแบรนด์เลยครับ ไม่ได้ใช้ได้กับ One X อย่างเดียว ใช้กับโน้ตบุ๊ก พี ซี ได้หมดครับ หรือ Handheld รุ่นอื่นก็ได้ครับ มันเป็นจอย wireless เลยครับ มันใช้ได้หมด ทุกรุ่นเลยครับ อันนี้เดี๋ยวจะให้ลอง test อันนี้เป็นไร้สายนะครับ แต่ว่าแบตมันหมด เดี๋ยวผมชาร์จ เดี๋ยวผมถอดให้ดูเลย น่าจะได้ได้ได้ครับหน่อยแบตนี่ฮะ นี่ครับ กดได้ปกติ ใช้จอยกดได้ปกตินะครับ แล้วก็ถ้าจะอยากเปลี่ยนโหมดเป็นโหมด เป็นโหมดเมาส์ก็ได้ครับ ใช้เป็นเมาส์ก็ได้นี่ฮะ นี่ อันนี้ฮะ ใช้เป็นเมาส์นี่ฮะ จะมี cursor เมาส์อยู่นี่ฮะ สามารถใช้เป็นเมาส์ได้เลย ครับ ตัวนี้ มีจุดเด่นมากกว่าแบรนด์อื่นๆ เพราะว่าตัวนี้ สามารถใช้งานได้สามรูปแบบครับ รูปแบบแรกก็คือเป็นแท็บเล็ต แท็บเล็ตก็คืออย่างนี้ฮะ ถ้าอยากเล่นเกมก็ตั้ง ตั้งจอไว้ ตั้งไว้ แล้วก็เล่นเกมได้เลย อย่างนี้ฮะ ก็เล่นเกมก็สามารถเล่นได้ หรือว่าใช้เป็นแท็บเล็ตก็ได้ครับ แล้วก็โหมดที่สองก็คือเสียบ เสียบจอยสองข้างเนี่ย สองข้างนี้เสียบจอยก็กลายเป็นโหมดเครื่องเล่นเกม handheld เลย แล้วก็อีกโหมดหนึ่งคือเป็น เป็นโน้ตบุ๊กครับ เสียบกับแม่เหล็กตัวนี้ก็จะเป็นโน้ตบุ๊กได้เลย ตัวนี้ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อ ช่องทางการติดต่อก็ทางลิงก์ด้านล่างนะครับ จะมีแปะ ลิงก์สินค้าไว้อยู่ครับ ทั้งในเพจแล้วก็ทางในใน ร้านค้าออนไลน์นะครับ ใน Shopee Lazada ก็ก็มีจำหน่ายครับ ครับสำหรับวันนี้ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ฝากกด like กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวจะเอารุ่นไหนมาก็ คอยติดตามนะครับ เดี๋ยวจะเอารุ่นใหม่มารีวิวให้เรื่อยๆครับ ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมากครับ สวัสดีครับ